โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาคาร เป็นประเภทโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง รหัสโรงเรียน 11020065 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 สถานที่ตั้งโรงเรียน ตั้งอยู่ เลขที่ 116 หมู่ 1 ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาคาร เน้นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียนที่ขอรับบริการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ พัฒนาบุคลากรสู่ความเป็นมืออาชีพ เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม นำสู่สากล บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มสดใส ไหว้สวย มารยาทงาม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา ชีวิตตัสสะ ปัจโชโต หมายถึง ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 383 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 211 คน และนักเรียนหญิง 172 คน จำนวนบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมดมี 25 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 2 ท่าน ข้าราชการครู 18 คน อัตราจ้าง 4 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2482 โดยใช้ศาลาการประเรียนวัดมงคลนิมิตร ในขณะนั้นมีนายประสิทธิ์ สัตยวณิชเป็นครูใหญ่คนแรก ในปีพุทธศักราช 2487 ได้มีการก่อสร้างอาคารขึ้นเป็นครั้งแรก และได้มีการพัฒนาจนถึงปัจจุบัน มีการก่อสร้างอาคารพื้นที่บริการต่างๆ เพิ่มขึ้น ดังนี้ อาคาร 5 ประกอบด้วย ห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 อาคารมงคลทองเอี่ยมอุปถัมภ์ ประกอบด้วย ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 5 ห้องพยาบาล ห้องพัสดุ โรงอาหาร และสหกรณ์โรงเรียน อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา ประกอบด้วย ห้องประชุม ห้องสำนักงาน และห้องผู้อำนวยการโรงเรียน อาคาร 017 ประกอบด้วย ห้องสมุด ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรี และห้องเรียนเด็กพิเศษ และอาคาร 3 ประกอบด้วย ห้องเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และห้องวิทยาศาสตร์ บริเวณภายในโรงเรียนมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมภายในโรงเรียน ทั้งสนามกีฬา และห้องน้ำสำหรับนักเรียนชายสองหลัง ห้องน้ำสำหรับนักเรียนหญิงสองหลัง เป็นต้น โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาคาร ได้รับเกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 ระดับดี มีคะแนนพัฒนาการร้อยละ 3 ขึ้นไป จากปีการศึกษา 2560 กลุ่มสาระภาษาไทย ได้รับเกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 คะแนนดี มีพัฒนาการร้อยละ 3 ขึ้นไป จากปีการศึกษา 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 โรงเรียนได้รับการรับรองและยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ระดับ 2 ดาว โครงการเสริมสร้างความร่วมมือและกระบวนการเรียนรู้ PLC สู่โรงเรียนคุณธรรม สพฐ. นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ชนิดกีฬา มวยสากลสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 42 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 41 ประจำปี 2563 รอบคัดเลือกตัวแทนการแข่งขันกีฬาเขต 2 ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร มงคลพิทยาคาร ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการยุทธพล ทับลา มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ และพัฒนานักเรียนให้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ และได้ศึกษาต่อทุกคน